ตัวเลขของโลกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับทีมงานครับ
ของโลกเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่ครับของโลกนี่ลดลงมาแล้วนะเหลือ1.2 ล้านเองนะ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกา 27,000 นะครับของฝรั่งเศสก็แค่ 17,000 อังกฤษ 38,000 ยังยุ่งอยู่กับเรื่องยูเครนก็ยังสูงอยู่เป็น 152,000 นะครับเยอรมนี
อืม
111,000 ตุรกี
ค่ะ
85,000 อิตาลี 24,000 โดยภาพรวมก็ลดหมดนะครับ
ค่ะ
ทางเอเชียของเรานี่อินโดนีเซีย 34,000 ญี่ปุ่นก็ลดลงมานะครับเหลือ 72,000 แล้วก็ มาเลเซีย 25,000 นี้เพิ่มนะครับฟิลิปปินส์
อืม
1,400 เวียดนาม 46,000 นะครับนี่ก็สูงอยู่นะครับ แล้วก็เกาหลีใต้ 95,000 ก็สูงเช่นเดียวกันสิงคโปร์ 13,000 นะครับเพราะงั้นตัวเลขทางเอเชียก็ยังสูงอยู่
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ตัวเลขรายภาคแล้วกันนะครับน้องจิมมี่ครับ
ค่ะรายภาคนะคะภาคกลางนะคะกรุงเทพเมื่อวานนี้ 2,638 นะคะยังอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็จังหวัดที่ตัวเลขสูงขึ้น
อันนี้อย่าลืมนะว่ากรุงเทพดูเหมือนว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะทำไมคนต้องไปนอนอยู่ข้างถนนบางคนนะ อย่าลืมนะมันไม่ได้รวม ATK เข้าไปนะ
ใช่ค่ะยอดนี้ไม่ใช่
<laughs> จริงไหม
ATK
นี่ไม่ใช่ยอด
นะคะ
ATK นะเป็นยอด RT-PCR นะ
สมุทรปราการก็887ค่ะ
ครับ
แล้วก็สมุทรสาคร593สมุทรสาครนี่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะนนทบุรีโอ้792เลยค่ะ
ครับ
นครปฐม479นะคะแล้วก็ปทุมธานี414อีกจังหวัดหนึ่งที่มี400นะคะก็คือพระนครศรีอยุธยา402ค่ะ
สุพรรณ238สระบุรี218ลพบุรี132เพชรบูรณ์135อันนี้ที่เกินร้อยนะครับ
ค่ะ กำแพงเพชรก็220เลยนะ
นครสวรรค์147นะครับพิษณุโลก127
น้อยสุดนี่น่าจะเป็นชัยนาท29ค่ะ
ครับถัดไปแล้วครับ
แล้วก็สิงห์บุรี 25
ไปดูภาคตะวันออกนะครับมากสุดก็ที่ชลบุรี
ค่ะชลบุรี929ค่ะแล้วก็ระยอง231ฉะเชิงเทรา218แล้วก็ปราจีนบุรีนะคะ143จันทบุรี124ค่ะสระแก้ว93แล้วก็ตราด34ค่ะ
ภาคเหนือครับน้องจิมมี่ครับ
ภาคเหนือนะคะไล่ลงมาเลยค่ะเชียงราย55เชียงใหม่315น่าน66พะเยา58แพร่48แม่ฮ่องสอน10ลำปาง30ลำพูน19อุตรดิตถ์180ค่ะ
ครับแล้วก็ภาคอีสาน
ภาคอีสานกาฬสินธุ์157ค่ะขอนแก่น282ชัยภูมิสูงนะคะ309ค่ะนครพนม123นครราชสีมา716แล้วนะคะบึงกาฬ47บุรีรัมย์414ค่ะมหาสารคาม132มุกดาหาร55ยโสธร88ร้อยเอ็ดไปที่350แล้วนะคะ สูงนะพี่หนอม
ครับ
เลย76ค่ะศรีสะเกษ112สกลนคร66ค่ะสุรินทร์ 425 ค่ะหนองคาย 98 หนองบัวลำพู 101 พอดีค่ะ
ครับ
อำนาจเจริญ 23 อุดรธานี 106 แล้วก็อุบลราชธานี 209 ค่ะ
สูงเลยนะครับแล้วก็ภาคใต้มากสุดก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ600 ฮะฮะฮะ
พี่น้องไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ <laughs> นครศรีธรรมราชแซงแล้วค่ะ 741
741เลยเหรอ
นครศรีธรรมราชนะ
โอ้
แซงแล้วนะคะ
ย ภูเก็ตเป็นที่2ของภาคใต้นะ
660 ใช่ค่ะ
ตามมาด้วยสงขลากับสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี287สงขลา 212นะครับแล้วก็ปัตตานี156กระบี่662ชุมพร149นะฮะ
ค่ะ ค่ะน้อยสุดนี่น่าจะเป็นที่สตูล 28 ค่ะ
ส่วนภาคตะวันตกนี่มากสุดอยู่ราชบุรีครับ307เพชรบุรี178ประจวบ167กาญจนบุรี179แล้วก็ตาก70นะครับ10 อันดับของเมื่อวานนี้
นะคะ ค่ะ 10 อันดับนะคะกรุงเทพค่ะอันดับ1ค่ะ 2,638 อันดับ2เป็นชลบุรีค่ะชลบุรี 929 แต่วันนี้ชลบุรีนะคะเห็นบอกว่าตัวเลข RT-PCR ของชลบุรีค่ะ 1,369 ATK 1,360 นะพี่หนอมเยอะมากเลยวันนี้เดี๋ยวรอดูชลบุรีนะคะ
ครับ
แล้วก็สมุทรปราการอันดับ3ค่ะ887นนทบุรีอันดับ4 792นครศรีธรรมราชขึ้นมาอันดับ5 741นครราชสีมา716ภูเก็ตไปอยู่ที่อันดับ7นะคะ660ค่ะสมุทรสาครอันดับ8 593นครปฐมอันดับ9 479และสุรินทร์อันดับ10 425คุณผู้ชมคะไม่มีจังหวัดไหนต่ำกว่า400เลยนะคะใน10อันดับนี้นะ
กระทรวงสาธารณสุขเตือนนะครับว่าโควิดระดับ4มีทั้งหมด5ระดับตอนนี้เราอยู่ระดับ4งดไปสถานที่เสี่ยงงดการรวมกลุ่มสังสรรค์เน้น work from home ทำงานที่บ้านชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่ถ้าไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แนะให้ทั่วประเทศเตรียมพร้อมรับมือโควิดนะครับ1เตรียมความพร้อมเตียงระบบการดูแลรักษาและบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเตรียมเตียงก็เตรียมสายโทรศัพท์ให้ว่างก่อนนะ2ประชาสัมพันธ์เบอร์ติดต่อโรงพยาบาลเมื่อผู้ป่วยติดโควิด3เร่งรัดฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น4สื่อสารให้ประชาชนสามารถป้องกันตนเองและครอบครัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะก็หลายๆจังหวัดนะ
ฉีดยากันไปแล้วนะครับวัคซีน 122,254,901 โดสนะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ฉีดไป 21,389 โดสค่ะ
ครับ
ก็ตามนี้เลยนะ